ปัจจุบันกระแสสังคมและผู้คนทั่วโลกได้รณรงค์ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายชนิดที่คนไทยสามารถผลิตได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยที่ทั่วโลกยอมรับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารหลักที่คนไทยและหลายชาติรับประทานข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่ชาวนาไทยสามารถผลิตได้ตามมาตรฐานสากล ผมจึงเดินทางมาที่จังหวัดยโสธร เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งแรกๆของประเทศที่ส่งเสริมให้เป็นเกษตรอินทรีย์ เราจะไปตามหาคำตอบกันว่า กระบวนการในการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานนั้นมันเป็นอย่างไร พ่อครับข้าวหอมมะลิอินทรีย์มันมีมาตรฐานอะไรบ้างครับพ่อครับ
มีพวกไอพวกพวกไอมกทที่มารับรองมาตรฐานให้
แล้วตัวแปลงนาเดิมที่มีอยู่แล้วพ่อต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อให้เป็นแปลงนาอินทรีย์
ถ้าแปลงนาอินทรีย์มาตรฐานของเรานะ
ครับ
เราต้องทำคันนาล้อมรอบให้มันสูงไว้ก่อนป้องกันพวกไอ้น้ำที่เปื้อนสารเคมีไม่ให้มันเข้ามาปนกับอีกถ้าเกิดมันปลิวไปทางอากาศเราก็ต้องปลูกเราเราต้องปลูกพืช
อ๋อ อ๋อคือกันลมกันน้ำ
ครับครับ
เมื่อเราไม่ใช้เคมีใช้ปุ๋ยรูปแบบไหนครับพ่อครับ
เขาทำเองทำแบบปุ๋ยชีวภาพทำน้ำหมักทำปุ๋ยชีวภาพเองการที่เราทำข้าวอินทรีย์นี้มันจะมีนักส่งเสริมมาตรวจเราทุกขั้นตอนเป็นเป็นระยะระยะตั้งแต่ระยะปากดำข้าวตั้งท้องแล้วก็ระยะที่เก็บเกี่ยวนักส่งเสริมเขามาตรวจสอบว่าในแปลงเรามีสารเคมีไหม
ครับ
มีกระสอบปุ๋ยปนเปื้อนอยู่ไหมเขาจะสังเกตไปหมดทั่วในแปลงเราในที่พักอาศัยเราก็ตรวจสอบทุกขั้นตอน
ครับ
หลังจากที่ผมมาตรวจรอบแรกอะพ่อได้ใส่อะไรลงไปอีกไหมครับ
ถ้าใส่น้ำหมักไทย
ใส่เท่าไหร่ครับ
มันประมาณยี่สิบลิตร
เป็นน้ำหมักอะไรครับพ่อ
เป็นน้ำหมักไอ้พวกฮอร์โมนครับ
มาตรฐานเกษตรอินทรีย์มกทหรือ ไอโฟม เป็นหนึ่งในตราสัญลักษณ์ที่ผู้บริโภคทั่วโลกให้การยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นๆมีความปลอดภัยไร้สารเคมี โดยหน่วยงานดังกล่าวจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนเพื่อให้ตรงตามมาตรฐานที่กำหนดขึ้น กระบวนการผลิตข้าวอินทรีย์ก็ต้องผ่านการทดสอบอย่างมากมาย ในขั้นตอนการแปรรูปขัดสีก็ต้องมีมาตรฐานอินทรีย์สากลเช่นเดียวกัน เราไปดูกันดีกว่าครับว่าขั้นตอนการแปรรูปนั้นมีอะไรบ้างครับ คุณแม่ครับจากเมื่อได้ข้าวมาทำอะไรต่อไปครับคุณแม่
เมื่อได้ข้าวมาก็เอาข้าวมารวมที่กองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มานวดให้เป็น เม็ดออกจากรวงข้าวแล้วก็เก็บที่โรงสีถ้าโรงสีทั่วไปเขาก็สีข้าวทั่วไปแต่โรงสีเราเราสีเฉพาะ
ครับ ครับ
ข้าวอินทรีย์
ทำไมเวลาสีข้าวมันต้องสีแต่เฉพาะข้าวอินทรีย์เท่านั้นนะเพราะถ้าเกิดข้าวแบบที่อื่นมาผสมมันจะมีปัญหาเหรอ
มันส่งไปไม่ได้ ถ้าจะสีก็ต้องทำความสะอาดให้หมดเลย
ทำความสะอาดหมดเลย
มันลำบากมันไม่เอา
อ๋อ ก็คือที่นี่จะรับแต่ข้าวอินทรีย์เท่านั้น
รับเฉพาะข้าวในกลุ่ม
มันก็เลยเป็นเครื่องสีกระเทาะเปลือกข้าวด้วย ที่เป็นอินทรีย์ พอเราขัดสีข้าวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปทำอะไรครับคุณแม่
ก็เข้าโรงแพ็คคัดแยกกากหินบรรจุถุงแล้วก็เข้าเครื่องแพ็คสุญญากาศ
ด้วยกระบวนการผลิตที่ต้องเอาใจใส่และระมัดระวังการปนเปื้อนทุกขั้นตอน จากแปลงนาถึงผู้บริโภค เพื่อให้ได้มาซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ดังนั้น การประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกรู้จักจึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจของเรา กรมการค้าต่างประเทศ
จากวิถีชีวิตและภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวนาไทย ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติทำให้ปัจจุบันเรามีผู้ผลิตที่พร้อมส่งมอบสินค้าอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ภายใต้มาตรฐานสากล ข้าวหอมมะลิไทยอินทรีย์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีต่อโลก และดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค